กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้รถบัสก็มาเปิดคลิปตำส้มตำเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้บักหุ่งเหิ่มค่ะมาตำค่ะ ก่อนที่ไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะ อยากกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะอั่นแหมค่ะ พี่น้องของลุงโจ๊ะโจ๊ะอั่นแหมค่ะ แต่อยู่มื้อนี้ก็สิบ่ตำโจ๊ะปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เราก็สิตำแต่พอเรากินได้เนาะค่ะ ขอตำบักพริกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยบักพริกกระเด็น เราแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เราก็เลยมีเวลาถ่ายคลิปเฮ็ดอาหาร ถ่ายคลิปนั้นคลิปนี้ลงเนาะค่ะ ตำโจ๊ะโจ๊ะเด้อค่ะพี่น้อง บักพริก เราก็สิใส่น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยเด้อค่ะ ใส่ผงนัวเนาะค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง ใส่บักเขือเทศเด้อค่ะ บักเขือเคือเรานั่นล่ะค่ะ ใส่บักกอกเด้อค่ะพี่น้อง บักกอก ใส่ไปพอมันแซ่บเนาะค่ะ ลืมบักนาวค่ะ <laughs> อร่อยอยู่ เดี๋ยวหนูหนูรอแม่ก่อน หอมค่ะพี่น้องหอมหอมค่ะ อืมแซ่บโอ้โหโอ้โหหอมมันหวานจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเพราะเราใส่น้ำตาลปี๊บเนาะค่ะแต่เส้นมันก็หวานล่ะค่ะเรามักส้มส้มแหมค่ะ ชิมอีกก่อนเด้อค่ะ อืมแซ่บค่ะพี่น้องอยากกินโจ๊ะโจ๊ะแต่มันบ่โจ๊ะค่ะพี่น้องพี่น้องโอ้ยสุดยอดค่ะพี่น้อง จ้าจ้าจ้า
นี่
โอ้นี่
นี่ นี่ กัน นี่
เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้อง โรยผักกระเฉดจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อยู่กับคนน้อยสองคนค่ะพี่น้อง กินคนเดียวค่ะมื้อนี้ อืม แซ่บ <laughs> กินกับเส้นหมี่ที่เราลวกไว้พอดีแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเนาะค่ะ
นี่
พี่น้องก็มากิน
นี่
พี่น้องก็มากินนำกันเด้อค่ะ ส้มตำเนาะค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ อยากส้มตำโจ๊ะโจ๊ะค่ะ แต่มันบ่โจ๊ะเนาะค่ะ ลูกสาวกินเผ็ดบ่ได้ค่ะ อืม แซ่บมาก สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่จั่งมาพ้อกันอีกเนาะค่ะ มื้อนี้รถบัสก็ขอตัวไปกินส้มตำให้มันเสร็จก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามได้ที่ช่องรถบัส Channel จ้า สำหรับวันนี้รถบัสก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ